นี่แหละ คือภาวนา การภาวนา ก็คือการพิจารณาแก้ไขในตัวมันเอง ให้ดูตัวเอง ให้มันมากๆ ให้ดูเจ้าของให้มากๆ ให้ตามดูจิตของเรา ความรู้สึกของเรา ความปรุงแต่งของเรา ความเป็นจริงไอ้สิ่งนึกคิดทั้งหลาย มันคือเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้นแหละ พูดง่ายๆ อย่าไปวิ่งกับมัน อย่าไปตามมัน มันเป็นเรื่องปรุงแต่งจิตสังขาร สังขารมันปรุงแต่ง เดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเอาอย่างนั้น ให้พยายามทำ กำหนดตาม อาการที่มันเกิดขึ้นมา มันเป็นของอะไร ที่ไม่แน่นอนสักอย่างหนึ่ง มันเห็นมันชัดก็หมดสงสัย ไอ้ความคิดอะไรที่เกิดขึ้นมา ก็รู้ว่า มันไม่แน่ อย่าไปหมายมั่นมัน มันก็หมดเท่านั้น มันไม่หมด ทำให้มันหมด มันก็หมดเท่านั้น มันเป็นเรื่องปรุงแต่งสังขาร ถ้าเราไม่รู้จัก ก็เข้าใจว่า มันเป็นเรื่องของปัญญา ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย มันเป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้น ไม่ใช่ความรู้อันแท้จริง แต่เราเข้าใจว่า มันเป็นความรู้ ความรู้มันไม่วาง ถ้าความรู้จริงมันจะวาง สีขาวมันเป็นยังไง เหมือนกับปูนขาวนั่นแหละ ปูนขาวมันเป็นอย่างไร มันก็เหมือนท้องฟ้านั่นแหละ ท้องฟ้ามันเป็นอย่างไร มันก็ไม่จบ เพราะไม่รู้จักความจริง ปลาอยู่ในน้ำ ไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนอยู่ในดิน ไม่เห็นดิน ไม่เห็นตน หรือไม่เห็นความจริง เหมือนกับคนอยู่กับโครงกระดูกแล้วกลัว เพราะไม่เห็นความจริง การฟังธรรม ได้บุญมาก คล้ายๆกับหนามตำเท้า คือเห็นแล้วบ่งออก ถ้าคนฟังแล้ว ไม่เกิดประโยชน์ ก็คือคนไม่รู้จักเหตุเกิดทุกข์ ไม่รู้จักการดับทุกข์ ไม่รู้จักข้อปฏิบัติของการดับทุกข์ คือไม่รู้จักทุกข์ เพราะไม่ได้พิจารณา ความสกปรกอยู่ตรงไหน ความสะอาดอยู่ตรงนั้น ตู้ใบหนึ่ง เมื่อก่อนมันเป็นต้นไม้ เราก็ต้องมีปัญหาที่ต้องทำ เมื่อเราเลื่อยตัดแต่งขัดเอาแล้ว มันเป็นของสวยงาม เราก็ไม่ต้องทำอีกแล้ว คือมีเครื่องมือหมดแล้ว แต่ฟังธรรมะไม่รู้เรื่อง วันนี้พากันอดทนไปจนกว่า ไม่มีความอดทน คือความจริง แล้วมันก็ปล่อยวาง มันก็เห็นความสงบเกิดขึ้นมา ความสงบเกิดขึ้นมา มันก็หมดข้อปฏิบัติ ร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่ง จิตใจก็เป็นส่วนหนึ่ง มันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่แน่นอน ใจนั้นไม่แน่นอน กายมันไม่แน่นอน มันจะคิดดี ก็อย่าไปเชื่อมันมาก มันจะคิดชั่ว ก็อย่าไปเชื่อมัน ให้รับรู้มันไว้ ดูมันไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ตามรักษาจิตของตน ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมาร มันทำผิด ก็ให้รู้ว่ามันทำผิด มันทำถูก ก็ให้รู้ว่ามันทำถูก ทุกวันให้มันรู้ไว้ ภาวนาทุกวัน ให้มันเพลาลง นี่เรียกว่าการภาวนา ไม่ใช่นั่งหลับตาเฉยๆ บางคนบอกว่า ไม่มีเวลานั่งภาวนา แม่ ต้องทำมาค้าขายหากินยุ่ง ไม่ได้ภาวนา โยมค้าขายยุ่งยุ่ง โยมหายใจไหม หรือโยมหยุดหายใจ การยืนเดินนั่งนอน คือการภาวนาทั้งนั้น ทุกคนให้มีความอดทน อดทนจนกว่าจะไม่มีความอดทน คือพอเห็นความจริงแล้ว ก็มีการปล่อยวาง เมื่อมันปล่อยวางแล้ว มันก็จะเห็นความสงบขึ้นมา เมื่อมันสงบมา ก็ไม่ต้องปฏิบัติ เพราะว่ามันปฏิบัติอยู่แล้ว คล้ายๆกับว่า ตู้ใบหนึ่ง เมื่อก่อนมันเป็นต้นไม้ มันก็มีปัญหาที่เราจะต้องทำ มาเลื่อยมัน มาตัดมัน เพราะว่ามันมีเหตุที่จะต้องทำอยู่ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว ทาเชลแล็กแล้ว เอามาตั้งโชว์ หมดที่จะต้องทำแล้ว หมดในตู้ใบนั้นแหละ ตู้ใบนี้ สมัยก่อนมันเป็นต้นไม้ บัดนี้มันเป็นตู้ที่สวยงาม นับได้ว่า ของที่ไม่สวยงามนั่นแหละ มันเกิดความสวยงาม เราทุกคนนี้ ก็เหมือนกันฉันนั้น ทุกๆคนก็เป็นปุถุชนมาด้วยกันทั้งนั้น ไม่ใช่แต่เรานะ พระพุทธเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่รู้มาทั้งนั้นแหละ มันถึงมาได้รู้ ความสกปรกมันอยู่ที่ตรงไหน ความสะอาดอยู่ที่ตรงนั้น ล้างมันที่ตรงนั้น ไอ้ความสะอาดมันก็ไม่เกิดที่ตรงอื่นหรอก ความวุ่นวายอยู่ที่ไหน ความสงบอยู่ที่นั่น ความไม่ถูกอยู่ที่ไหน ความถูกอยู่ที่นั่น มันมีพร้อมกันทั้งสองอย่างอยู่แล้วล่ะ ความโลภโกรธหลง อยู่ที่ตรงไหน ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง มันก็อยู่ตรงนั้น เมื่อเราเห็นความจริง เราก็ยอมรับความจริง เราก็เห็นเหตุที่ทุกข์เกิดขึ้นมา ตรงไหนที่ทุกข์เกิด เราก็ไม่ไปทำมัน ไม่ไปพูดมัน ปฏิบัติให้มันถูกขึ้นมา ทุกข์มันก็ไม่เกิด ฉันใดก็ฉันนั้น คนไปทำความผิดมาบ่อยๆ เพราะไม่รู้จักความผิด ไม่รู้จักไฟ ถ้ารู้จักไฟ ใครจะไปจับมันไหม ใครไปจับมัน ก็ร้อนกันทุกคนนั่นแหละ ถ้ามันรู้จักเช่นนั้น ก็ไม่มีใครจะไปจับไฟหรอก จิตนี้มันร้อนยิ่งกว่าไฟอีกนะ แต่ไม่มีความรู้สึกว่ามันร้อน ก็ว่าไม่เป็นไร คือไม่รู้ว่า ไอ้ความไม่ถูกต้องนะ คือมันร้อน ฉะนั้น มนุษย์ทั้งหลายจึงฝืนทำ บางทีเอาทั้งที่รู้อย่างนั้นแหละ มันเป็นขี้ข้าตัณหา มันเป็นทาส พวกเราทั้งหลาย ถ้าไม่รู้ธรรมะ ก็เป็นทาสตัณหาเท่านั้นแหละ ก็เหมือนกับการจะนำผ้าไปย้อม คือต้องซัก ต้องทำให้สะอาดเสียก่อน จะย้อมได้ดี ความสงบที่ไม่มีปัญญา ก็เหมือนกับใบไม้ ที่มักกวัดแกว่งเมื่อโดนลม คือสงบจิต แต่ไม่มีปัญญา มันมีมืด มันก็มีสว่าง เหมือนคนที่กินเนื้อติดในซีกฟัน พอเอามันออกก็สบาย เมื่อหิวก็กินอีก มันก็ติดอีก มันก็ปวดอีก เมื่อแคะมันออก มันก็สบาย มานะ ความยึดไว้ สติ ความระลึกได้ สมาธิ ความตั้งใจมั่น ปัญญา ความรอบรู้ทั่ว เรื่องของคนอื่น พระพุทธองค์ท่านให้ตัดสินเอาเอง เช่นมีพระองค์หนึ่ง ไปจับของเขาเอาขึ้นมา พระองค์หนึ่ง ท่านว่า ท่านขโมยของผม ผมไม่ได้ขโมย ผมเอาเฉยๆ ให้พระไปตัดสิน จะตัดสินว่าอย่างไร ก็ไปตามพระนั้น มาเป็นพยานในสงฆ์ ผมเอาจริงครับ แต่ผมไม่ได้ขโมย อย่างเรื่องที่มันเคยเป็นมา อาบัติปาราชิก สังฆาทิเสส ผมทำอย่างนั้นอยู่ แต่ผมไม่ได้เจตนา องคมนตรี ถามว่า พระอนาคามี จิตเป็นประภัสสรหรือเปล่า เป็นบ้าง พระอนาคามี ท่านละกามได้แล้ว แต่เหลืออยู่ใช่ไหม อวิชชาโมหะ อะไรที่มันยังเหลืออยู่นั่นแหละ มันยังมีอยู่ ก็เหมือนบาตรของเรานั่นแหละ บาตรขนาดใหญ่ อย่างใหญ่ อย่างกลาง อย่างเล็ก